เมื่อเขาต้องหลบหลังกำแพงเล็กๆเพื่อให้ตัวเองรอดจากมือสไนเปอร์ที่ชอบเล่นเกมกับชีวิตคนกับหนังเรื่องสมรภูมิกำแพงนรกฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ปลายปี 2007 สงครามอิรักใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วประธานาธิบดีบูชได้ประกาศชัยชนะของประเทศของตัวเองและเริ่มต้นปฏิบัติการฟื้นฟูประเทศที่หนึ่งในประเทศอิรักเขตก่อสร้างวางท่อน้ำมันทหารอเมริกัน2คนพลซุ่มยิงสไนเปอร์พวกเขาถูกส่งตัวเข้ามาในเขตพื้นที่เพื่อดูแลความเรียบร้อยหลังจากที่ได้รับแจ้งมีการซุ่มโจมตีคนงานก่อสร้างและทหารในพื้นที่ตายทั้งหมดแมทธิวคือมือสไนเปอร์ที่ถูกส่งมาเขามาพร้อมกับเพื่อนชี้เป้าเขาชื่อว่าไอแซคทั้งคู่ซุ่มดูเหตุการณ์เพื่อหาตัวคนร้ายพวกเขาซุ่มดูแบบนี้มานานนับ20กว่าชั่วโมงแต่ก็ไม่เจอฝ่ายศัตรูแมทธิวคิดว่ามือสไนเปอร์น่าจะหนีไปแล้วพวกเขาเชื่อว่าต้องเป็นกลุ่มของฮัจจีที่ไม่ชอบอเมริกันเอามากๆไม่ต้องการให้ใครเข้ามาจัดการประเทศของพวกเขาคนงาน6คนที่ท่อส่งน้ำมันทหารยามอีก2นายถูกพวกมันเก็บหมดไอแซคเขาดูสภาพแวดล้อมแล้วแต่ละศพไม่มีใครอยู่ใกล้ที่กำบังสักคนแสดงว่ามือสไนเปอร์ต้องเก่งเอามากๆถึงเก็บทุกคนได้เร็วขนาดนี้และไอแซคก็ได้เห็นคนที่วิทยุหาพวกเขาแล้วเขาหลบหลังที่ท่อแต่เขาก็ตายไปแล้วมีคนเดียวที่ไม่โดนกระสุนเจาะเข้าหัวไอแซคเชื่อว่ามือสไนเปอร์คนนี้ต้องเก่งเอามากๆแต่แมทธิวเขาไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวที่ทำขนาดนี้ได้ต้องมีศัตรูมากกว่าหนึ่งที่จะสามารถทำแบบนี้ได้และไอแซคก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่าศัตรูคนหนึ่งที่สามารถทำแบบนี้ได้เขาชื่อว่าจูบากลุ่มฮัจจีที่พวกอเมริกันต้องการตัวเขาเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นมือสไนเปอร์มัจจุราชที่คอยตามเก็บทหารอเมริกัน และทั้งคู่ต้องซุ่มดูแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงจนแมทธิวคิดว่าคนร้ายได้คงหนีไปแล้วแมทธิวเขาจึงตัดสินใจจะลงไปดูสถานการณ์ข้างล่างให้ไอแซคคุ้มกันเขาไอแซคเช็คดูสถานที่รอบๆแมทธิวลงไปถึงเขตก่อสร้างทุกคนถูกยิงหัวไม่เว้นแม้กระทั่งคนงานแมทธิวจะเข้าไปเช็คตรงกำแพงเล็กๆอาจจะมีคนรอดตายซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นก็ได้แมทธิวเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วแมทธิวกำลังจะไปถึงกำแพงแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นแมทธิวก็ถูกยิงเข้าท้องเขาเต็มๆจนเขาทรุดลงกับพื้นไอแซคเห็นแมทธิวโดนยิงเขาจึงรีบลงไปช่วยเขาโดนยิงไล่หลังไอแซคพยายามวิ่งซิกแซกจนเขาจะถึงตัวของแมทธิวแล้วไอแซคเขาก็โดนกระสุนเข้าที่ขาแมทธิวจึงตะโกนให้ไอแซคไปหลบหลังกำแพงถ้าไม่อย่างนั้นต้องตายทั้งคู่แน่กระสุนปืนสไนเปอร์ตามไล่ยิงไอแซคจนเขาหลบหลังกำแพงได้ทันอาการบาดเจ็บของไอแซคเขาถูกยิงเลือดกำลังไหลออกมามากต้องห้ามเลือดไว้ก่อนส่วนแมทธิวเขาก็พยายามลุกขึ้นแต่ก็ลุกไม่ไหวเขาเจ็บหนักจนเกินไป ไอแซคจึงตะโกนให้แมทธิวห้ามเลือดก่อนที่เขาจะเสียเลือดจนหมดตัวไอแซคพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือแต่วิทยุกลับถูกยิงจนเสาวิทยุเสียหายใช้การไม่ได้แล้วไอแซคเขาไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีจะช่วยเพื่อนตัวเองยังไง แมทธิวจึงบอกให้ไอแซคหาตัวมันใช้กล้องส่องทางไกลหามันให้เจอแล้วจัดการฆ่ามันปืนสไนเปอร์อยู่ที่แมทธิวให้ไอแซคหาตัวมันแมทธิวพอมีแรงจะใช้ปืนสไนเปอร์ฆ่ามันแต่เขามีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นถ้าเขาพลาดแมทธิวต้องถูกเก็บแน่แต่ไอแซคเขาก็บอกให้แมทธิวอย่าขยับให้อยู่เฉยๆห้ามจับปืนโดยเด็ดขาดถ้ามันรู้ว่าเขายังไม่ตายมันจะยิงแมทธิวแน่ให้นิ่งและอดทนเอาไว้ไอแซคหาพิกัดของศัตรูแต่ก็หาไม่เจอมันสามารถซ่อนตัวอยู่ได้ทุกที่ส่วนแมทธิวเขากลับนอนแน่นิ่งไปแล้วไอแซคไม่รู้อาการของเพื่อนตัวเองจะเป็นตายร้ายดียังไงต้องหาทางช่วยเพื่อนให้ได้จากอาการบาดเจ็บของไอแซคจนเขาได้หลับไปได้สักพักเสียงวิทยุก็ดังขึ้นมีคนติดต่อพวกเขามาแล้วคนที่จะช่วยทั้งคู่ได้ไอแซคตอบรับทันทีเขาต้องการความช่วยเหลือมีนักแม่นปืนอยู่ที่นี่มีคนบาดเจ็บต้องการแพทย์โดยด่วนปลายสายรับทราบจะมีการส่งทีมช่วยเหลือเข้ามาไอแซคเริ่มมีหวังเข้าแล้วไอแซคเขาจึงคิดขึ้นมาได้ว่าวิทยุเครื่องนี้จะรับสัญญาณได้ใกล้ๆที่เขาอยู่เท่านั้นก็แสดงได้ว่าคนที่วิทยุมาหาเขาต้องอยู่บริเวณนี้แน่ปลายสายบอกกับให้ไอแซคยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้พวกเขารู้ตำแหน่งจะได้ส่งทีมเข้าไปช่วยได้ถูกแต่ไอแซคเขาก็ไม่เข้าใจถ้าทำแบบนั้นศัตรูต้องเห็นตำแหน่งของเขาแน่ไอแซคเริ่มสงสัยแล้วคิดแล้วว่าไม่ใช่ทหารอเมริกันแน่นอนสำเนียงการพูดไม่ใช่คนอเมริกันจนมันเผยตัวออกมามันคือพลซุ่มยิงที่คอยหาโอกาสจัดการไอแซคอยู่มันอยากจะคุยกับไอแซคหาเรื่องคุยก่อนที่จะฆ่าเขามันเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองนักแม่นปืนคนนี้เป็นแค่พลเรือนของประเทศอิรักเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษส่วนไอแซคก็พยายามคุยกับมันและมองหาจุดซุ่มยิงของนักแม่นปืนคนนี้ไอแซคคำนวณเสียงสะท้อนของปืนและวิถีกระสุนที่เข้ามาโดนขาของเขามุม 60 องศาระยะห่างประมาณ 950 เมตรตอนนี้มีสถานที่น่าจะมีการซุ่มยิงตู้คอนเทนเนอร์กองขยะรถบรรทุกรถเครนจนไอแซคไปเห็นวิทยุเครื่องหนึ่งที่อยู่บริเวณศพทหารที่เขาได้ตายไปแล้วน่าจะใช้งานได้เขาต้องออกไปเอามันมาให้ได้ตอนนี้ลมเริ่มมีแล้วฝุ่นถูกลมพัดน่าจะช่วยไม่ให้มันเห็นเขาได้ศัตรูต้องการให้ไอแซคเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งให้กับเขาฟังมันได้ยินว่าทั้งคู่คุยกันเพื่อนที่ชื่อว่าดินแต่ไอแซคเขาก็ไม่ยอมเล่าอะไรทั้งนั้นตอนนี้เขายังไม่อยากฆ่าไอแซคเพราะเขายังสนุกกับเกมนี้อยู่มันยิงกระติกน้ำยิงเสาอากาศและยิงขาของไอแซคให้ไอแซคอยู่แบบไม่มีความหวังแล้วค่อยๆตายอย่างช้าๆเลือดของไอแซคจะเริ่มไหลถ้าไม่รีบรักษาเขาจะเสียเลือดจนตายเขาจะอ่อนเพลียมึนหัวและจะตายในที่สุดไอแซคดูกระสุนของมันขนาดของกระสุน 7.62 คูณ 51 กระสุนนาโตปืนที่มันใช้ปืน M24 Mark 11 แต่มันบอกว่ามันชอบใช้ M96 Windrunner ไอแซคได้ยินเสียงตำแหน่งของมันเหมือนมีอะไรบางอย่างโดนลมพัดแล้วตกกระทบลงมาไอแซคใช้กล้องส่องหาตำแหน่งหาอะไรที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้จนไอแซคเห็นมันจนได้มันซ่อนตัวอยู่ในกองขยะบริเวณซากตึกปรักหักพังพวกนั้นไอแซคเขารู้เลยว่าชายคนนี้เขาชื่อว่าจูบาศัตรูของอเมริกันที่เก่งที่ทหารอเมริกันต้องการตัวมากที่สุดจูบาเขาเก่งเรื่องการพรางตัวเอามากๆหนักแม่นปืนที่ทหารอเมริกันกลัวไอมัจจุราชจูบาฆ่าทหารอเมริกันไปแล้ว35 รายแต่ก่อนจูบาเป็นแค่ครูสอนนักเรียนประถมจนมีสงครามเข้ามาในประเทศเขาได้เข้าฝึกกับทหารอเมริกันจนเขาชำนาญและเก่งภาษารู้แบบแผนในการรบของคนอเมริกันและเหตุการณ์ที่เขาต้องหันตัวอยู่ฝ่ายตรงข้ามของคนอเมริกันกำแพงที่ไอแซคซ่อนตัวอยู่นั้นคือโรงเรียนเก่าที่เขาเคยสอนทหารอเมริกันเข้ามาทำลายจนไม่เหลืออะไรแล้วจนจูบาเสียทุกอย่างไปจากสงครามพวกนี้จูบาต้องการให้ไอแซคเล่าเรื่องเพื่อนของเขาคนที่ชื่อว่าดินให้จูบาฟังไม่อย่างนั้นเขาจะยิงหัวแมทธิวเขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้ไอแซคจึงยอมเล่าเรื่องของดินให้ฟังเขาเป็นเพื่อนเก่าอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันกับไอแซคจนได้มาเป็นทหารด้วยกันดินเขาได้ตายในสงครามไอแซคเขาจึงเอากล้องของเขามาใช้ก็แค่นั้นพวกเขาเชื่อว่าถ้าใช้ของคนตายมันจะเป็นลางร้ายตอนนี้ลมเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆฝุ่นทรายปลิวไปทั่วไอแซคต้องออกไปเอาวิทยุมาให้ได้เขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าช้ากว่านี้เขาต้องตายแน่ ไอแซควิ่งออกไปถึงตัวศพเขาเห็นศพทหารคนนี้ถูกยิงที่ขาเหมือนกับเขามันต้องการปล่อยให้พวกเขาตายอย่างช้าๆเป็นเหมือนเกมของจูบาไอแซคได้วิทยุและกระเป๋าเป้ไอแซคพร้อมวิ่งไปยังที่เดิมกระสุนปืนยิงตามหลังเขามาจูบายิงถล่มกำแพงจนกำแพงเริ่มพังลงเหลือแค่ส่วนเดียวที่ยังเหลืออยู่ไอแซคค้นกระเป๋าจนได้น้ำดื่มมาไอแซคเขาได้ยินเสียงแปลกๆมาจากวิทยุแมทธิวเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขายังไม่ตายไอแซคตะโกนบอกแมทธิวว่าเจอมันแล้วที่กองขยะ 12 นาฬิกาแมทธิวพยายามเอื้อมมือไปหยิบปืนไอแซคก็พยายามพูดกับจูบาหลอกล่อความสนใจมายังเขาถ้าจูบาเห็นแมทธิวหยิบปืนแมทธิวต้องโดนเป่าหัวแน่โชคดีเวลานั้นมีลมพัดเศษฝุ่น จูบาจึงมองไม่ชัดว่าแมทธิวกำลังทำอะไรอยู่แมทธิวเอื้อมมือจะถึงปืนแล้วลมก็ค่อยๆหายไปถ้าแมทธิวขยับตอนนี้เขาต้องถูกจูบายิงหัวแน่ไอแซคจึงตะโกนบอกให้แมทธิวอยู่นิ่งๆอย่าหยิบปืนขึ้นมาโดยเด็ดขาดแต่แมทธิวเขาไม่สนใจเขาจะจัดการสไนเปอร์คนนี้ให้ได้ไอแซคเขาไม่มีทางเลือกไอแซคจึงยิงปืนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไอแซคเขาพยายามตะโกนบอกตำแหน่งของศัตรูให้แมทธิวรู้เขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าเขาทำพลาดแมทธิวต้องตายแน่แมทธิวจัดการยิงไปหลายนัดแต่เขากลับยิงไม่โดนจูบาและลูกกระสุนของจูบาก็ยิงเข้ามาโดนไหล่ของแมทธิวไอแซคตะโกนให้แมทธิวคลานมาหาเขามาหลบซ่อนที่หลังกำแพงแมทธิวพยายามคลานโดยกำลังสุดท้ายที่เขามีแล้วกระสุนก็เจาะหัวแมทธิวจนเขาได้ตายคาที่ ไอแซคเสียใจและแค้นจูบาเป็นอย่างมาก ความหวังที่เขาจะรอดไปได้แทบไม่มีแล้ว ไอแซคอยากจะกลับบ้านแบบมีชีวิต จูบาอยากจะให้ไอแซคสารภาพบางอย่างที่เขาเคยทำมา เพื่อไว้ชีวิตไอแซค ไอแซคจึงยอมเล่าเรื่องของดินเพื่อนของเขา ดินเขาเคยเป็นคู่หูเป็นคนชี้เป้าให้กับไอแซค มีอยู่ภารกิจหนึ่ง ไอแซคจัดการศัตรูแล้วให้ดินลงไปเช็คศัตรู แต่ศัตรูกลับมีอีกคน ดินถูกพวกมันโจมตี และไอแซคก็พยายามยิงคุ้มกันเขา แต่ไอแซคเขากลับดันพลาดยิงโดนดินจนเขาตาย เขาโกหกทุกคนว่าเป็นฝีมือของศัตรูมาโดยตลอด บาปนี้อยู่ในใจเขามาโดยตลอดเวลา แต่ไอแซคเขาก็ไม่ไว้ใจจูบาอยู่ดี จูบาไม่มีทางปล่อยให้เขาเดินออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆแน่ ไอแซคเขาหมดหวังจนเขาเผลอหลับไป พอเขาตื่นขึ้นมา ไอแซคก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์กำลังมาทางนี้ อยู่บริเวณที่เขาอยู่ ไอแซคต้องจัดการสไนเปอร์คนนี้ ไม่อย่างนั้นจูบาอาจจะจัดการนักบินจนฮอตกก็ได้ ไอแซคผูกเชือกกับไม้โยนเข้าไปหาปืนสไนเปอร์ที่อยู่กับศพของแมทธิว จนเขาได้อาวุธมาแล้ว เขามีกระสุนไม่กี่นัด ไอแซคต้องจัดการมันให้ได้ ความกล้าเพื่อให้ตัวเองรอด ไอแซคพังกำแพงเพื่อเผชิญหน้ากับจูบา จูบาก็พยายามยิงใส่ไอแซค ไอแซคเห็นตำแหน่งของจูบาแล้ว เขาจัดการยิงทันที นัดสุดท้ายของไอแซค แล้วจูบาก็นิ่งไป เฮลิคอปเตอร์ก็ได้ลงมารับไอแซคและเก็บศพของแมทธิว ไอแซคเขาอยากถล่มมันอีกครั้งเพื่อความชัวร์ว่าจูบาได้ตายแล้ว เขาต้องการให้โดรนเข้ามาถล่มในกองขยะ ไอแซคถูกพาตัวขึ้นไปยังฮอเพื่อกลับไปยังฐาน แต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น จูบาเขายังไม่ตาย เขาจัดการนักบินจนควบคุมฮอไม่ได้ จนฮอได้ตกลงกระแทกพื้นเขาอย่างแรง ไม่มีใครรอดจากฮอตก รวมถึงไอแซคด้วย และนี่คือสุดยอดสไนเปอร์ของฝ่ายอิรัก จูบา นักฆ่ามัจจุราช ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง สมรภูมิกำแพงนรก ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ